สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Z หกห้าศูนย์ อยู่กับ Kawasaki คันนี้มาเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศเป็นกรองซิ่งของ Hurricane แต่เป็นแบบผ้าคอตตอนไม่ใช่แบบสแตนเลสนี่เลยกรองแบบผ้าเนี่ยอย่างสวยเนาะผ้าเนียนๆแต่ห่าง อันนี้กรองเดิม เละเทะมากสภาพกรองเดิม นี่ดูตัวใหม่โหอย่างสวย สวยแจ่ม แล้วดูแบบความถี่อย่างโล่งเลยรับรองเลยบิดติดมือบิดเป็นมาเป็นมา เปลี่ยนเสร็จชุดนี้เหมือนได้รถใหม่อะต่อไปเราก็ไปชมวิธีการเปลี่ยนหัวเทียนกันเลย นี่เราก็เริ่มจากสูบหนึ่งก่อนเลย ก็ค่อยๆนำมันออกมา เดี๋ยวมันจะเจ็บนี่เลยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวเทียนสูบหนึ่งต่อไปก็เริ่มสูบสองกันเลย ก็เช่นเคยต้องค่อยๆทำเดี๋ยวมันเจ็บนี่หัวเทียนสูบที่สองก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อึบอึบเอ้ยมือมือติดเกือบไปแล้วไหมล่ะมือเหลานี่แล้วก็มาเปรียบเทียบหัวเทียนกัน หัวเทียนฝั่งสีดำๆเนี่ยจะเป็นหัวเทียนเก่า หัวเทียนขาวๆเนี่ยจะเป็นหัวเทียนใหม่ นี่จะเป็นหัวเทียนเลเซอร์อิริเดียมนะเราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าทันที พอใส่หัวเทียนเสร็จแล้ว เราก็มาใส่กรองอากาศซิ่งกันต่อเลย รับรองได้เลยว่าครั้งนี้ลูกค้าบิดทีหน้าหงาย พอใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบคืนประกอบทุกอย่างคืนน็อตทุกตัวใส่ให้ครบ วันนี้ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ